รีไรวะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรารีไรวะ
รีไรวะ
และวันนี้นะคะ พวกเราจะมา reaction นะคะ ใจซ่อนรัก EP
พี่ 3ค่ะ
3 จะเป็นยังอ๋อ
ก็มาดูความเข้มข้นต่อจาก EP ที่2นะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไม่รอช้าไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
ไปเลย
นาดา นาดาต้องโอเค นาดาต้องโอเค
กล่อมตัว เอง
You okay I okay me okay okay
ตัวเรา
อืม
อืม
อาจารย์คะ คนไข้คนแรกมาแล้วค่ะ เชิญเข้ามาเลยค่ะ
แล้วก็คือ
สวัสดีค่ะพี่หมอ
ไฟดับเลย กดปิดพอดี
ไม่โอเค
ช็อต
อาจารย์พูดอะไรนะคะ คุณลดออกไปก่อนค่ะ คนไข้รายนี้เดี๋ยวหมอดูเองค่ะ อ๋อ ได้ค่ะอาจารย์
เอิญซื้อบานอฟฟี่มาฝากพี่หมอค่ะ
อุ้ยแล้วแพ้ตัวเองแพ้กล้วยแต่ซื้อบานอฟฟี่มาฝากเขา
พี่หมอไม่ชอบกินบานอฟฟี่แล้วเหรอคะ
ไม่ชอบกินมา2 ปีแล้วค่ะ
โอ้
เชิญออกไปได้แล้วค่ะ
เอิญดูนะคะ ว่าพี่หมอไม่อยากเจอหน้าเอิญแล้ว แต่เอิญยังอยากเจอหน้าพี่หมอทุกวันเลยนะคะ
นั่นเป็นปัญหาของเธอ
อืม
ส่วนปัญหาของฉันก็คือทำยังไงก็ได้ให้เธอออกไปจากชีวิตฉันสักที
ไม่ค่ะ เอิญจะไม่ออกไป
ฉันมีคนที่ฉันรักแหละ
เอาบ้าง
และอีกไม่นาน ฉันก็จะแต่งงานกับเขา
คนที่พี่หมอพูดถึงนี่ ใช่คุณหมอวิษณุหรือเปล่าคะ
เธอรู้ได้ไง
พอดีวันก่อนเอิญ ดูทีวีนะคะ แล้วก็เห็นสัมภาษณ์ของคุณหมอวิษณุ แต่เท่าที่เอิญได้ยินมาเนี่ย พี่หมอไม่ได้ชอบเขาไม่ใช่เหรอคะ เขายังหาทางจีบพี่หมออยู่เลยนี่
พี่หมอสู้
จะให้ฉันจูบโชว์ไหมล่ะ
อืม
เธอถึงจะเชื่อ
เอาสิคะ
น้องเอิญตาแดงแล้ว
เอิญก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าพี่หมอจูบผู้ชายได้ไหม
สวัสดีค่ะพี่หนู กำลังคิดถึงอยู่พอดีเลยค่ะ
ประชด
อะไรนะคะ จะมาหาลดาเหรอคะ ได้สิคะ
เสียงออดอ้อน
รีบมาเลยนะคะ ลดาคิดถึง
อืม
น้องเอิญ
พึ่งยังเห็นได้ชัดเก็บอาการหน่อยลูก
น้องเขาเหมือนร้องไห้เลยนะเว้ย
เวอร์ ร้องอะไรเราก็แค่น้ำตาคลอเฉยๆเอง
ความเสียใจเขาไม่ได้วัดกันที่ปริมาณน้ำตานะแก แค่เห็นหน้าน้องเขาก็รู้แล้วว่าเสียใจมาก
แค่นี้มันเทียบไม่ได้หรอกค่ะกับสิ่งที่เขาทำไว้กับฉันน่ะ
ใช่ แกไม่ได้อยู่ตอนที่ดำแย่กว่าเด็กนั่นไม่เข้าใจฉันหรอก
เออ ไม่รู้ดิก็ผู้หญิงด้วยกันอะเห็นแล้วเลยอดสงสารไม่ได้ว่ะ
ก็ช่วยไม่ได้ ใครให้เขามาหาฉันก่อน
ถ้าเกิดน้องเขาเสียใจจนทำร้ายตัวเองขึ้นมาจะทำไงคิดบ้างปะวะ
พี่หมอไม่เห็นเลย
คิดดีๆลูกแล้วซึ่งผ่านไปผ่านมาก็ไม่ได้คิดแล้วว่ากินอะไรแพ้แค่หิวกล้วย
พี่หมอเห็นหน่อยตบมือเลย
สุดจะทนแล้วหรือเปล่าหมดหนทางเนี้ย
ไม่ได้กินหรอกพี่หมอมาตบมือพี่หมอพี่หมอพี่หมอ พี่หมอเอ้า
นั่น
น้องเอิญ
ครับทำไม อ๋อนั่งอยู่ในโรงพยาบาลพอดีแพ้ไม่เป็นไรหรอก
ประเด็นคือนางนั่งอยู่ไอ้นั่นน่ะ
ไอห้องฉุกเฉิน
เออดีเนาะ
ฟังนะเอิญ เธอเสียฉันไปนานแล้วค่ะ
ใจที่เจ็บวันนั้นก็ยังไม่ไหว
เจ็บทุกคำ
เลยทำเธอให้เสียใจ
ป่วยก็ป่วยโดนด่าอีกคุณน้อยมากตอนนี้
กำลังจะใจชื้นและเขาตื่นมาเจอเขา
สรุปที่รู้
พีนี้ดิ่ง
ก็ยัง
มีแต่ความเสียใจว่ะ
น้อยอ่ะจริงๆเลย
ให้เธอฉันทุกทีอยากจะหนี
รักกันกี่โมง
เมื่อไหร่รักกันหนูอยาก
ดิ่งเลยวะ
ไม่ใช่ลีเลยวะ
ยังไงรู้ทั้งรู้ว่าตัวเองมีงานที่ต้องรับผิดชอบอีกหลายเรื่องทีมงานกองถ่ายคนทำงานเป็นร้อยที่ออกมาทำงาน
เอิญเป็นสนามอารมณ์ปะ
ต้องมานั่งเสียเวลาเพราะน้องเอิญทำร้ายตัวเองมันถูกแล้วเหรอ
รัวเลย
เอิญขอโทษ
รู้ตัวก็ดีแหละ คราวหน้าถ้าทำแบบนี้อีกพี่จะไม่คุยกับน้องเอิญรู้ไว้ด้วย
โอ้โหแล้วต้องโอ้ด่าเสร็จแล้ว
เออพี่ไม่ด่าแล้วค่ะ เออ พี่ไม่ด่าแล้ว นี่เดี๋ยวตาผมต้องมานั่งประคบตากันอีกนะคะ
เพราะเขาไม่รู้เหตุผลจริงๆว่าคุณหายไปไหน คุณจะกลับมาทำร้ายเพื่อผมอีกทำไม ชีวิตเขากำลังดีขึ้นแล้วครับ คุณปล่อยเพื่อนผมไปเถอะนะครับ สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ มันเหมือนกับคุณกำลังทำกับคนป่วยที่ใกล้หายดี ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าคนป่วยที่เขาใกล้หายดีแล้วอะ ถ้าเขาต้องกลับมาเจ็บหนักแบบเดิมอีกครั้ง เขาอาจทนพิษบาดแผลไม่ไหว และอาจต้องตายจริงๆก็ได้นะครับ
แต่เอิญไม่ได้ตั้งใจนะคะที่เอิญทำไปก็
เพราะอะไรมันไม่สำคัญแล้วเหรอครับ ผมเห็นกับสิ่งที่คุณทำอยู่ที่คุณเข้ามาตอแยกับระดาแบบนี้มันยิ่งทำให้ระดาอึดอัด นี่ระดาไว้หน้าคุณมากนะครับ
เด็กดื้อ ชอบทำให้เป็นห่วงเรื่อย
อืม
พอมั้งพอจริง
อุ้ย
เดี๋ยวมันก็ต้องบอกว่าเป็นเหมือนเอ้ย เฮ้ย
จบ
น้องเอ๋ยลืมบอกว่าตัวเองป่วย
มันคิดถึงมันเป็นจูบที่คิดถึง
แต่ช่วงมันมีช่วงเวลาที่ต้องกอบโกย
ถูก
ปากพี่หมอก็เหมือน standby ตลอดเวลาเลย
รอรับ ไม่คิดว่าฝัน
นั่น
อุ้ยต่อ พี่หมอหนูฟิน
สาวใหญ่ฟิน สาวใหญ่ฟิน
คุณหมอคะ
โอ้ยคนเขียนบทตัวจริงกันดิ
ปะ ดีกันเร็วได้ขนาดนี้ยังไง
อะไรหนักหนาเนี่ยขอดีๆได้ปะก็แบบ
เดี๋ยวพี่ช่วยถือเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องเอิญไม่ปฏิเสธใครเลย
ได้ไหมคะ
อีกแล้ว
คือติดโอบเกิน
นี่ฟินนี่สาวใหญ่ฟินอยู่นี่ค่ะ
ใช่ ปากกันแหง วันนี้มาโทนฟ้าฟ้าเอ้ยน้ำเงินน้ำเงิน
เจอกันอีกแล้วจับ
จับมืออีก เพื่อนจับมือได้
โอ้โหจับแน่นมากอ่ะ
อ้าวตัวเองเป็นคนพูดเอง ว่าผู้หญิงจะมีเซน
ปล่อยเร็วขนาดนั้นมีพิรุธเกิน
อ้าว คุณหมอปรดาสวัสดีค่ะ
พี่หมอคะ
เอิญกลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
มาฟ้า
ดีใจที่ได้เจอตัวจริง
ปะกันแหม กูแบน
มา
พี่ฟ้า
จะบอกว่าไว้เจอกันอีกก็คงไม่เหมาะ เพราะเหตุ
ตัวเร่งปฏิกิริยาหรือเปล่า
ก็ต้องป่วยใช่ไหมล่ะคะ เจอกันเรื่องอื่นก็ได้นะคะ คงไม่มีแล้วล่ะค่ะ
โอ้กระเป๋า
ลงพลังอยู่เนี่ยไม่ถามจริงปะเนี่ย ฮัลโหลค่ะ ว้าย งานคู่เหรอคะ เดี๋ยวซูซี่โทรกลับนะคะ อุ้ย ทำไมคนตามคลิปนี้เยอะขนาดนี้เนี่ย
ลงคลิปไปเดี๋ยว
คลิปอะไรเหรอคะ
เอ้า
ได้ยินแล้ว
ก็คลิปน้องอิงกับน้องเอิญนี่ค่ะ
จับให้เห็นดิ
มันน่ารักดีพี่ก็เลยอัพลงไอจีค่ะ
คือโคตรมีพิรุธอะ
เยอะเลย
ชอบน้องเอิญที่รู้แบบ
หันมาเช็ค
อ๋อ
นั่นแหละที่เจอในฟิตเนส
มากเลยอ่ะ อุ้ยแป๊บนึงนะ ว้าย พี่อิงของน้องเอิญ
อุ้ย
ด้อมใหม่อะค่ะ อย่างนี้นะเธอสองคนน้องอิงกับน้องเอิญก็จะกลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่แล้วล่ะสิ
ตาย
เดี๋ยวพี่รับโทรศัพท์ก่อนนะคะ
วันนี้คู่จิ้น
วันนะ
แต่ในอนาคตเนี่ย อาจจะเป็นคู่จริงก็ได้นะคะ
ฟาดแรงตลอด
แล้วพูดใส่เลยอ่ะ
นี่พี่อิงนี่แรงตลอดเลยนะคะเนี่ย คนสวยค่ะคนสวยค่ะฟันกันเพื่อที่จะมาแย่งคนสวยขา
อีกทีนึง มา
ค่ะมา
EP นี้นะคะ
อ่ะ
มี50นาทีน้องเอิงร้องไปแล้ว49นาทีค่ะ
เหลือ10 นาที
EP 3ที่หน่วงสุดๆ
ไม่
นั่งแบบ
EP 2ดิ่งแล้ว EP นี้ดิ่งเอาอีก
เขาเรียกว่าลงเหว
แต่ก็ยังมีกุ๊กกิ๊กบ้างอย่างเช่นฉากที่น้องเอิญ ป่วยพี่หมอก็แบบเป็นห่วงแสดงความห่วงใยออกมาชัดเจนมากแล้ว
แอปอยู่
รีบวิ่งรีบไปแบบ ไปบอกหมออีกคนนึงอะไรอย่างนั้นอย่างงี้แต่ก็แบบ
ใช่
ดิ่งอ่ะยังแบบจูนอารมณ์ไม่แบบอารมณ์ยังไม่คงที่ตอนนี้
ฉันเสียดายช็อตจูบกันเขาอยากให้เป็นเรื่องจริง
อ๋อมา best scene best scene
ยังเสียใจอยู่
คนแรก
ซีนที่พี่หมออยู่หน้าประตูแล้วคิดแบบว่า
เนาะ
คิดว่าตัวเองจูบกับน้อง
อ่า
ความฟิน
คือแบบเข้าใจปะที่ชอบเพราะว่าอะไรมันดิ่งตั้งแต่ EP 2แล้วใช่ปะ
อืม
EP 3ปุ๊บเปิดมาดิ่งปุ๊บกินกล้วยเข้าโรงพยาบาลโอ้ยพี่หมอด่าเละเทะตุ้มเปะอีก แล้วคือแบบอยากให้มันมีฮิวใจบ้างอ่ะก็เลยชอบซีนนี้แบบเฮ้ยสักซีนเถอะคิดซีนสักซีนเถอะอย่างเงี้ย
ในมุมมองคนดูมันดึงความรู้สึกแบบ
อ่า
<sighs> ใจละชื้นขึ้นมาแล้ว
เอ อแต่หักมุมตรงที่แบบ
เออ อ่ะเป็นความคิด
คิดแต่ไม่เป็นไรแบบยังดีที่มันแบบ
ความคิด
มันยังมีคิดซีนให้กูแบบ ฮิวใจกูอ่ะ
ความหวัง
เออมันแบบจากที่ดิ่งอยู่แล้วก็โอเคยิ้มขึ้นมาหน่อยแต่นี่ชอบฉากไอ้นี่ฉากที่พี่แทนแบบมาพูดกับน้องเอิญว่าเออ
เออ
อืม
ตอนที่น้องเอิญทิ้งไปอ่ะพี่หมอเป็นยังไงบ้างให้แบบ
อ๋อ
อืม
เข้าใจในมุมมองของแบบพี่หมออะที่แบบเออที่เกลียดเพราะว่า
เออ
ทำกับเขาขนาดนั้นเขาเจ็บมาเยอะมึงแบบ
ใช่แบบว่า
ร้องไห้เลยเมื่อกี้จริงคือแบบสงสาร เออคือแบบสงสารทั้งคู่อ่ะแบบก็ต่างคนต่างเข้าใจผิดอ่ะเนาะ
น้องเอิญ คือพี่หมอรักเพื่อนมากอะแบบร้องไห้แบบร้องไห้แบบน้ำตาไหลอะ
เออเศร้ายังอินมาเลยตอนเนี้ย
ใช่แล้วอันนี้ชอบซีนในนั่นอะซีนที่ว่าน้องเอิญเข้าไปหาพี่หมอในห้องแล้วหมอวิษณุโทรมา
อ๋อ
อืมเออนี่ก็ชอบนี่ก็ชอบ
มันรู้สึกแบบ มันอึดอัดอะมันมีความแบบโมโห
อืม อืม
มากๆอะมันรู้สึกแบบอยากหยิกพี่หมอมากๆก็เลยรู้สึกว่าชอบเขาส่งกันดีรับส่งกันดีมาก
น่าจะแบบ หน้าเหมือนเขี้ยว
มันใช่พี่หมอจริงๆเหรอ
แบบว่า เยาะเย้ยอ่ะ
แล้วก็อีก ชอบฉากหนึ่งก็คือซีนเนี่ยที่เนี่ยเพื่อนเขาอ่ะที่เขาไป ปอบอ่ะมันรู้สึกแบบเออ
อ๋อ
อืม
ทั้งเข้าใจเพื่อนแล้วก็แบบอึดอัดบ้าง
จะเป็นเพื่อนที่ดีมากนะแบบคอย support แบบว่าไปเรียนแทนด้วย
ใช่ ใช่
อืม
คอยแบบ
มันรู้สึกแบบ
อยู่ข้างๆตลอด
อันนี้ชอบซีนน้องเอิญที่รู้ว่าตัวเองกินกล้วยไม่ได้แต่ก็เข้าไปกิน แล้วก็แบบว่ามีความแบบว่ายังไงอะ รู้ว่าตัวเองแพ้แต่ก็ยังกินอะเนาะอยากรู้ว่าเขาแบบเป็นห่วงเราไหมอะไรแบบนี้ไง
รวมๆแล้วก็คือ EP 3น้องเอิญคือสนามอารมณ์
แต่เศร้าเยอะไปหน่อยอะ
ร้องไห้
จร
จริง EP นี้
เยอะม
ิง
คือน้องเอิญเป็นสนามอารมณ์จริง
าก
เศร้าเยอะไปหน่อย
แต่ตัวเองก็ทำผิดจริงนะแต่ก็ต้องยอมรับด้วยว่าแบบเอิญก็มีความผิดในส่วนหนึ่ง
ก็ไม่ได้ตั้งใจอะมึงเข้าใจความเด็กอะแบบ
อืม
เด็กมันก็เลยแบบพูดอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่าแบบมันจะฝังใจคนคนหนึ่งแบบ2 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ feel แบบคนพูดไม่จำคนฟังจำไม่ลืม
เออ
เออ
ๆแต่ EP นี้ดิ่งจริง
เราหงอยหงอยยังไงก็ไม่รู้เนาะ
รอยยิ้มที่หายไป
ค่อยๆเฟดยิ้มลง
ก็ EP นี้เขาอาจจะปูมาแบบว่าให้ดิ่งไปก่อนแสดงว่า EP หน้ามันต้องมีอะไรหรือเปล่า
ความฟินมันจะ
จบไปแล้วค่ะ EP 3เราดู
ใช่ค่ะ
EP 4จะดิ่งเหมือนเดิมไหม
น่าติดตามทุก
ใช่ค่ะ
EP เลย
มันเข้มข้นทุก EP
แต่ EP นี้ดิ่งนิดนึง
วันนี้พวกเรา
นี่เลย
รี
ไรว
ว่ะก็ข
ไลวา
ะ
ก็
อตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะเราดูกัน
ก็ จะมา react EP 4ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะก็ใครอยากดูใจซ่อนรักย้อนหลังก็สามารถไปดูได้ที่3 plus
3 พัทแล้วก็ Netflix นะคะ
Netflix นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไร
Subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ
เย้
ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย รีไรวะ